นี่คือช่อง ออดี้ แอนฟิลด์ ครับ ผ่านกระแสข่าว ผ่านความคึกคักกันมาสัก สองสาม วันแล้วนะครับ กับการที่ได้ตัวล่าสุดของโดมินิก สโบสไลนะครับ แล้วก็มาผนึกกำลังกับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ลิเวอร์พูลยังคงไม่ได้กองกลางคนใหม่นะครับ สถานการณ์ข่าวกระแสณตอนนี้ มีไปหนักๆนะครับ ทางที่ โรมิโอ ลาเวียนะครับ ค่อนข้างที่จะมากกว่าเพื่อนนะครับ แต่ก็ยังไม่มีอะไร ไม่มีสัญญาณอะไรที่แน่ชัดว่าจะเป็นใครกันแน่ ระหว่างลาเวีย โคเน่ หรือว่าตูรามนะครับ ณ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยังบอกไม่ได้ มีเพียงแต่ข่าวหลุดออกมาบ้างนะครับว่าลิเวอร์พูลสนใจมากที่สุดเนี่ยก็คือลาเวียนะครับผม ทีเนี้ย ผมว่าตำแหน่งหนึ่งที่หลายๆคนอยากได้นะครับ นั่นก็คือตำแหน่ง เซนเตอร์แบ็กนะครับ กองหลังตัวกลางนะฮะ มีโอกาสนะครับที่ทั้งจะได้ และไม่ได้นะครับ แน่นอนถ้าได้มันดีอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กัน นะครับว่า ลิเวอร์พูลจะซื้อคนที่สามเนี่ยเป็นกองกลางหรือว่าเป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กดีนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ย มันต้องมีเซนเตอร์แบ็ก หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจะต้องมี เอ่อมิดฟิลด์ตัวรับสินะครับ เราต้องมาอ่านใจ เจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ทีมบริหารของลิเวอร์พูลกันนะฮะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องหัวคลิปลีวาย โคลวิลล์เนี่ย เรามาพูดกันถึงเรื่องนี้กันก่อนนะครับ ผมเคยวิเคราะห์กันไปว่า ลิเวอร์พูลน่าจะซื้อสามคนนะครับ ผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่าน่าจะซื้อสามคน เป็นกองกลางสอง เป็นเซนเตอร์แบ็กสักหนึ่งนะครับ เหตุผลณตอนนั้นที่ผมให้ไว้เนี่ยก็คือ ลิเวอร์พูลยังมีกองกลางอีกหลายคนที่ สลับสับเปลี่ยนกันมาได้ มีคนใหม่สองคนน่าจะพอ โดมินิก สโบสไล อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นะครับ ฟาบินโญ่ก็ยังอยู่ ไบเซติชก็แรงขึ้นมา เอเลียสพร้อมที่จะแย่งตำแหน่ง เฮนโดก็ยังเก๋าอยู่นะครับ เคอร์ติสโจนก็แรงขึ้นมา เตียโก อัลคันทาร่าก็ยังอยู่ ดังนั้น มิดฟิลด์สองคนอาจจะเป็นไปได้ที่เพียงพอ อีกตำแหน่งหนึ่งน่าจะเป็นปราการหลังตัวกลาง เพราะว่า เรามีคนที่ไว้ใจได้เพียงแค่ ฟานไดค์แล้วก็โจโกเมสนะครับ อ่าไม่ใช่ฮะ คนที่ไว้ใจได้เนี่ยเป็นฟานไดค์กับโกนาเต้ ขณะที่โกเมสกับมาติปนั้นยังลูกผีลูกคนในบางครั้งในบางจังหวะในบางเกมนะฮะ นั้นมันน้อยไปหน่อยกับสถานการณ์ที่ มีเซนเตอร์แบ็กที่ไว้ใจได้สองคน แต่ ผมอาจจะคาดการณ์ผิดก็ได้ เพราะว่า มันก็มีอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ลิเวอร์พูลจะซื้อ ในตลาดหน้านี้เป็นกองกลางทั้งหมดสามคนเลย และเซนเตอร์แบ็กยังไม่ซื้อ เหตุผลตรงนี้ผมมองว่า เป็นไปได้นะครับที่เขาจะซื้อกองหลังอ่ากองกลางสามคน เพราะว่าอะไรเขาอาจจะมองตรงที่ว่า เฮนเดอร์สันอาจจะย้ายล่าสุดมีข่าวกับทีมของสเวนเจอราร์ดอัลอิติฟักในลีกซาอุ นะครับเฮนเดอร์สันก็มีโอกาสที่จะย้ายนะครับถึงจะยากหน่อยแต่ถ้าเม็ดเงินมากพอหรือว่ามีอะไรที่มัน มันมหาศาลพอนะครับค่าเหนื่อยเขาเยอะ หรือว่าค่าตัวลิเวอร์พูลได้คุ้มเนี่ยผมว่ามันก็พอที่จะโน้มน้าวได้เพราะว่าเฮนโดเป็นคนสำคัญของทีมเราก็จริงครับแต่เขาก็ ผ่านความสำเร็จทุกอย่างมาหมดแล้ว การที่เขาจะไปโกยเงินมันมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เฮนโดอาจจะย้ายไม่ปีนี้ก็ปีหน้า เอ่อเทียโก้คันทาร่าปีหน้าจะหมดสัญญาแล้วผมคิดว่าเทียโก้เนี่ยน่าจะไปแน่ไม่น่าต่อ นะครับไม่น่าต่อ ดังนั้นถ้าเฮนโดย้าย นะครับ เทียโก้หมดสัญญาฟาบินโญ่ฟอร์มกู่ไม่กลับล่ะ มันก็มีโอกาสสูงเหมือนกันครับที่เขาจะมองเหตุผลตรงนี้แล้วเลือกซื้อกองกลางสามคนในตลาดรอบเดียว นะครับ แล้วทั้งนั้น ประการหลังตัวกลางเซนเตอร์แบ็กจะน่าห่วงหรือไม่ ถ้ามองในมุมที่ว่ามันไว้ใจได้แค่สองคนเนี่ย มันก็น่าห่วงนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย โจโกเมสกับโจเอลมาติปเนี่ย ก็เป็นผู้เล่นชุด หกแชมป์เหมือนกันนะ เขาผ่านประสบการณ์ผ่านทุกๆอย่างและผ่านเกมทุกระดับนะครับผ่านการเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกการเป็นแชมป์ลีกการเป็นแชมป์บอลถ้วย เขาผ่านมาหมดแล้วเราเองเนี่ยก็คว้าแชมป์ได้จาก โจโกเมสและโจเอลมาติปเหมือนกันดังนั้นอาจจะมองว่ามีฟอร์มหลุดบ้างมีตกไปบ้างแต่เขาก็ยังเป็นอะไหล่ที่ดีกันทั้งคู่นะครับดังนั้นเราต้องมา ดูต้องมาอ่านใจของ เอ่อทีมงานของเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลว่าเขาจะมองยังไง กองกลางจะมีปัญหาในอนาคตเอาคนมาเติมเลยไหมขณะที่กองหลังก็ยังไว้ใจได้หรือจะพอแล้วกับสองคนแล้วเติมกองหลังมาใส่เพิ่ม มันมีอะไรที่มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับในตอนนี้ ทีนี้ครับเรามาเข้าเรื่อง คลิปที่เราพูดกันวันนี้ก็คือ Levi Colwill เหมาะกับลิเวอร์พูลแค่ไหนโอกาสที่จะมาดีไหมถ้ามาแล้วจะช่วยอะไรลิเวอร์พูลได้บ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนี้ฝากทุกท่านนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ มาทำความรู้จักข้อมูลพื้นฐานของ Levi Colwill กันก่อนนะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาวิเคราะห์กันว่าเขาจะช่วยอะไรลิเวอร์พูลได้บ้างแล้วโอกาสมันจะได้ง่ายหรือยากติดปัญหาอะไรตรงไหนบ้างค่อยๆมาวิเคราะห์กันไปด้วยกันนะครับ ลีวาย โคลวิลล์เนี่ยเป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็ก วัย ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ามีส่วนสูงเนี่ยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร เขาเป็นนักเตะอังกฤษครับ ปัจจุบันเนี่ยคือมีดีกรี ในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของทีมชาติอังกฤษด้วยนะฮะ ต้นสังกัดที่แท้จริงของโควิลเนี่ยก็คือ เชลซี ล่าสุดนะครับ ปัจจุบันเหลือ สอง ปี ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย สิงห์บลูนะครับได้ปล่อยให้กับไบรตัน ยืมตัวไปเล่นตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะครับ ตำแหน่งการเล่นของโควิลหลักๆเนี่ยคือเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวกลางที่มีออปชั่นที่สามารถจะขยับไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นบ่อยนานๆทีนะครับ สถิติการลงเล่นนะครับในเกมทางการทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม นัด ทำได้ สาม ประตูและก็ ห้า แอสซิสต์ มีใบเหลือง สิบสอง ใบ ใบแดง ศูนย์ ใบนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยเป็นการเล่น เป็นปราการหลังตัวกลาง แปดสิบห้า นัด เป็นแบ็กซ้าย เจ็ด นัดนะครับ แล้วก็ขยับไปเล่นกองกลางฝั่งซ้ายอีก หนึ่ง นัดด้วยนะครับ ความโดดเด่นสไตล์การเล่นของ Levi Colwill เนี่ยนะครับ เขามีจุดเด่นในเรื่องของการคุมลายแผงแนวรับนะครับ เขาจะไม่ใช่กองหลังประเภท วิ่งเข้าไปตัน วิ่งเข้าไปจุกจิก เป็นตัวเข้าไปชน ไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่สไตล์คาราเกอร์ ไม่ใช่สไตล์ คาวันโย ไม่ใช่สไตล์รูดิเกอร์ เออ เทียบกับใครได้อีก ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ แต่เขาจะเป็นกองหลังตัวสุดท้ายครับ เป็นตัว เป็นตัวซ้อนอ่ะ มันจะมีตัว ตัวเข้าใช่ไหม มันจะมีตัวชนกับมันจะมีตัวซ้อน โควิลเนี่ยเป็นตัวซ้อนครับ คือมันจะต้องมีคนหนึ่งที่วิ่งไปชนก่อน นึกง่ายๆเหมือนยุคคาราเกอร์กับฮูเปียก็ได้ อ่ะ คาราเกอร์เนี่ยจะวิ่งเข้าไปชนก่อน ส่วนฮูเปียเนี่ยรอซ้อน โควิลจะคล้ายๆกับฮูเปีย หรือถ้าดูกันในแบบไม่กี่ปีนี้ มันก็จะมีโกเมสกับฟานได โกเมสจะวิ่งเข้าไปชนก่อน ถ้าหลุดจากโกเมสมาได้ ฟานไดถึงจะรอซ้อนอีกที โควิลเป็นกองหลังสไตล์นะครับ เป็นตัวซ้อนนะครับ ต้องมีคนชนให้เขาก่อนนะครับ จะลักษณะจะคล้ายๆสวีเปอร์นะครับ คล้ายๆกับสวีเปอร์นะฮะ จุดเด่นของโควิลเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของลูกกลางอากาศด้วย เขาเคลียร์ลูกกลางอากาศค่อนข้างที่จะเก่ง ถ้าเราได้โควิลมาปัญหาในการป้องกันลูกกลางอากาศเราจะดีขึ้นนะครับ เขา เขา ค่อนข้างที่จะเก่งอ่ะในเรื่องของการเคลียร์บอลนะครับ ลูกใช้หัวลูกโขกนะครับ เคลียร์เก่งทีเดียวนะครับ แล้วก็ เป็นกองหลังที่สูงใหญ่แต่คล่องแคล่ว สูงใหญ่แต่คล่องแคล่ว อาจจะเป็นนักเตะที่ ไม่ได้ ไม่ได้ออกบอลดีมากนะครับ ไม่ได้ออกบอลดีมาก ไม่ได้ตัวที่ เปิดบอลจาก เล่นเกมรุกแบบดีอ่ะ คือถ้าเราย้อนไปสัก สองสาม ปีเราจะเห็นฟานไดค์เนี่ยเป็นตัวที่ออกบอลได้ดีมากนะครับ เอ่อ เวลาเขาได้บอลเนี่ยเขาก็จะมองหาเพื่อน มองหาซาร่า มองหาดิ เอ่อ มาเน่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วฟานไดค์เนี่ยจะเปิดบอลข้ามลายกองหลังได้ดี แต่โควิลเนี่ยจะไม่ได้ เก่งขนาดนั้น ขึ้นมาเล่นเกมรุกบ้างบางที แต่จะเป็นการจ่ายบอลแบบ บนพื้นเป็นหลักนะครับ ทะลุช่องอะไรเงี้ยมีบ้าง ผมมองว่าโควิลเนี่ยจะคล้ายๆ คล้ายๆกับบาสโตนี่ครับ บาส คล้ายๆกับบาสโตนี่คือเติมขึ้นมาฝั่งซ้ายได้ แล้วก็สามารถที่จะแทงทะลุช่องให้เพื่อนได้ แต่บาสโตนี่เขาจะเก่งในเรื่องเปิดบอล เอ่อ บอล บอลยาว บอลโด่งด้วย แต่ว่าโควิลเนี่ยจะไม่ได้เก่ง เอ่อ บอลโด่ง บอล บอลลูกโยนอะไรขนาดนั้น เขาจะเติมขึ้นมา แล้วก็จะจ่ายทะลุช่อง ให้กับเพื่อนได้ในเล่นเกมรุกต่อในอีกหลายๆจังหวะนะครับ โควิลเนี่ยผมดูแล้ว ถ้าเอามาอยู่กับลิเวอร์พูลจะช่วยในเรื่องของลูกกลางอากาศ มากกว่านะครับ ส่วนการเติมขึ้นไปเล่น แบบเติมขึ้นไปจ่ายบอลทะลุช่องให้เพื่อนวิ่งอะไรเนี้ย ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้มีประโยชน์กับลิเวอร์พูลเท่าไหร่นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเขาดู ผมว่าเขาดูคล้ายๆกับฮูเปียนะครับ แล้วก็เรื่องการสกัดบอลเรื่องของ อะไรอย่างเงี้ย เวลายืนอยู่กับแนวรุกคู่แข่งเนี่ย เวลาสู้กัน เวลา duel กัน แล้วเขาดูได้เปรียบค่อนข้างเยอะ เพราะว่าสูงใหญ่นะครับ ขายาว คือแบบ ดูแบบกองหลักกองหน้าแนวรุกแบบน่าจะแบบเกรงน่าจะกลัวเลยอะเพราะว่า มันดูแล้วมันแบบมันสามารถที่จะเบียดชนเอาชนะ tackle ได้ตลอดเลย เป็นเป็นกองหลังที่ คล้ายๆแบบสไตล์โบราณหน่อยๆนะครับสไตล์โบราณหน่อยๆแต่ก็ไม่ขนาดนั้น เพราะว่าสามารถที่จะเติมในเกมรุกได้ในบางจังหวะด้วย ถ้าได้ก็ดี ถ้าได้ก็ดีนะครับ จะมีประโยชน์ มากๆนะครับ โดยเฉพาะนี่แหละ อย่างที่ผมบอกไปก็คือ การเบียด การชน การตัวใหญ่ และก็การ เคลียร์บอลโดยเฉพาะบอลโด่งนะครับ แล้วก็ไม่ใช่กองหลังที่อึดอัดนะ วิ่งเร็วอยู่นะครับ วิ่งเร็วปราดเปรียวอยู่นะครับ นี่คือข้อดีของโควิล ค่าตัวเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์นะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาพลาดลงสนามให้กับไบรตันไป แปด เกมจากอาการบาดเจ็บนะครับ คำถามที่ผมฝากไว้ ถ้าเราได้โควิลมา มันดีอยู่แล้วแหละ แต่คำถามที่จะฝากไว้ในตอนนี้เนี่ย คำถามแรกนะครับ คือเชลซีจะปล่อยไหม เชลซีจะปล่อยไหม นักเตะมีแววขนาดนี้นะครับ เป็นตัวหลักเป็นกำลังหลักในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เล่นกับไบรตันมาตลอดทั้งฤดูกาลพลาดไปแค่ แปด เกมเนี่ย มันดูมีแววดีมากๆนะครับ มันเหมือนกับ มันเหมือนเบนไวท์อ่ะ <laughs> มันเหมือนเบนไวท์อ่ะ แล้วเชลซีจะปล่อยไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักเตะจะอยากมาไหม เชลซีเพิ่งมีผู้จัดการทีมคนใหม่ครับ มาริซิโอ บอเชติโน แล้วถ้าสมมุติว่าโควิลเนี่ยเป็นเด็กของเชลซี ไม่ใช่ไม่สมมุติอะ เชลซี อ่า โควิลเนี่ยเป็นเด็กของเชลซี มาตั้งแต่อ้อนแต่ออก เป็นเด็กลูกหม้อนะครับ เขาผูกพันกับเชลซีอยู่แล้วแหละ ถ้าไม่มีเรื่องอะไรที่มันแบบบาดหมางใจกันเนี่ย ในสถานการณ์ที่เขาโดดเด่นมากๆในฤดูกาลที่ผ่านมา เป็นตัวจริงตลอดซีซั่น แล้วมีนายใหญ่เชลซีเข้ามาใหม่เนี่ย ลองนึกถ้าเป็นเราเนี่ย เราจะอยากพิสูจน์ตัวเองกับต้นสังกัดเดิมของเราหรือไม่นะครับ ผมว่าถ้าเขาเป็นคนที่ทัศนคติดีเนี่ย เขาน่าจะอยากอยู่เชลซีต่อนะ น่าจะอยากพิสูจน์ตัวเองกับโค้ชคนใหม่กับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ที่เป็นคนเจนเดียวกันที่จะสร้างทีมไปด้วยกัน ในฐานะเด็กลูกหม้อของทีม อันนี้คือเดานะ เดาใจเขา นั้นผมคิดว่าเขาอาจจะมาเรายากนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเชลซีมันก็น่าจะมีพื้นที่ให้กับเขาอยู่นะครับผมสำหรับ Levi Colwill สุดท้ายที่ผมจะฝากไว้กับ Levi Colwill ก็คือกล้องหลังอังกฤษนะครับ กล้องหลังอังกฤษเนี่ยหายไปนานเหมือนกันคนที่ไว้ใจได้ ตั้งแต่หมดยุคโซแคมเบล ริโอเฟอร์ดินานด์ จอห์นเทอร์รี่ ก็ยังไม่มีใครที่ขึ้นมาแล้วโดดเด่นเลย แฮร์รี่แม็กควายก็งั้นๆนะครับ กองหลังอังกฤษโดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นตำแหน่งที่มัน มันหาคนที่แบบเรียกว่า world class เต็มปากเนี่ย หรือมีแววจริงๆเนี่ย ณ ตอนนี้พูดยากนะ โจโกเมสเอ่ย จอห์นสโตนเอ่ย เบนไวท์เอ่ย ก็ยังไม่ถึงระดับที่มันแบบเป็นซูเปอร์สตาร์แบบจอห์นเทอร์รี่ ริโอเฟอร์ดินานด์ โซแคมเบล อะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วนักเตะอังกฤษหลายคนก็มักที่จะดีไม่สุด หรือว่าล่มหายตายจากกันไปก่อน มันน่ากลัวเหมือนกันนะครับ มันมีหลายคนนะ มันมีหลายคน ทิโอวัลคอต เดเลอัลลี่ อะไรแบบนี้นะครับดังนั้นขอ mark คำถามนี้เอาไว้ก่อนว่า เจ้าตัวนี้เขาจะไปได้ไกลแค่ไหน สำหรับ Levi Colwill นะครับผม แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดที่ลิเวอร์พูลนั้นมีข่าวยังมีคนอื่นอีกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันถึงกอนซาโล อิกนาซิโอ กองหลังของ สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับว่าเขาจะเหมาะกับลิเวอร์พูลมากแค่ไหนนะครับ ชมมาถึงตรงนี้นี่คือช่อง ออดี้ แอนฟิลด์ ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะครับขอย้ำอีกทีนะฮะ ช่องของเราเป็นช่องที่มีคุณผู้ชมเนี่ย กดกระดิ่งเยอะมากนะครับตอนนี้เนี่ยคนตามช่องเราเนี่ยประมาณ หกพัน หกพัน Subscribe แต่ว่ามีคน กดกระดิ่งเนี่ย เกือบเกือบ สองพัน คนดังนั้นถ้าคุณยังไม่กดนะครับ กดไปเลยกดไปเลยนะครับผมแล้วก็จะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันแบบนี้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับอยากได้ไหม Levi Colwill มาพูดคุยกันมาติดตามแล้วก็มาเป็นชุมชนแฟนลิเวอร์พูลด้วยกันแบบนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone ครับ